ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชน ญาติโยมทั้งหลาย ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ใกล้ที่จะ สิ้นสุดลงไปอีกไม่กี่วันนี้ อาตมาภาพ พระเมธีวชิรธรรม รองเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยเล็ง ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ และอีกไม่กี่วันก็จะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาตมาภาพก็ ขอเชิญชวน เจริญพร ญาติโยมทุกๆท่าน ที่ได้ ดูรายการนี้ ได้มา ชมวิวทิวทัศน์ เมืองแพร่ และได้มาไหว้พระธาตุ ดอยเล็ง ขอพร พระธาตุช่อแฮ ตรงนี้ ซึ่งที่นี่ ตั้งอยู่บนเขาสูง สูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยห้าสิบ เมตร ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งเชิดหน้าชูตาของจังหวัดแพร่ ก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นพระธาตุร้าง มาเป็นพันๆปี ก็ได้มาบูรณะ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้สร้างเสนาสนะ ได้สร้างอุโบสถเสร็จ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เอง เพราะฉะนั้น พระธาตุดอยเล็ง จะสร้างอะไรนั้นก็ต้อง ช้าๆนิดหนึ่ง สร้างเร็วไม่ได้เพราะตั้งอยู่ที่เขาสูง พุทธศาสนิกชน การสร้าง บนเขาบนดอยนั้น ด้วยความยากลำบากจากไม่มีถนน อาตมาภาพก็พัฒนาให้มีถนน มี ลาดยางขึ้นมาถึงบนนี้ได้ ปัจจุบันนี้ก็ได้ออกโฉนดที่ดิน จำนวน สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบสาม ตารางวา ได้ประกาศ ยกวัดร้างขึ้นเป็นวัด ที่มีพระภิกษุจำพรรษา วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเวลาหนึ่งปีกว่าแล้วที่ได้เป็นวัด ขณะนี้ก็ได้ขอ พระราชทานวิสุงคามสีมาต่อไป เพื่อที่จะสร้าง ให้เป็นวัดเป็นวาที่สมบูรณ์แบบ อาตมาภาพในนามประธานบุรณะในนามเจ้าวาด ก็ขอ อวยพร นะให้กับญาติโยมทั้งหลาย ปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก ถือว่าเป็นปีกระต่าย นะเพราะว่าปีนี้เป็นปีขาน ปีขานปีเสือ ก็มาไหว้พระธาตุช่อแฮ แล้วก็มากันจัดกิจกรรมกัน สมัยนั้นก็ มีท่าน ผู้ว่าสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยบูม ทั้ง วัดพระธาตุช่อแฮพระธาตุดอยเล็ง นะให้เป็นสีสง่าราศีของเมืองแพร่ นะก็ต้องขออนุโมทนาในส่วนนั้น นะก็ขอ อนุโมทนาญาติโยมทุกๆท่านนะที่ได้มาร่วมกัน สร้างได้มาร่วมกันทำให้เกิดเป็นวัดเป็นวาขึ้น นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย มีสุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้มีความตั้งใจว่า เรา ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีอายุมั่นขวัญยืน หายจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย เพราะว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ทางวัดก็จะจุดเทียน จุดเทียนสะเดาะเคราะห์สืบชะตาต่ออายุให้กับญาติโยมทุกๆท่านนะคนไหนที่สนใจก็แจ้งความประสงค์มากับทางวัด และ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ ทางวัดพร้อมด้วยหน่วยราชการจังหวัด นะมีผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ นายชุติเดชมีจันทร์ พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการทุกๆส่วน ได้มาจัด สวดมนต์ เจริญพุทธมนต์และ จิตตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จ พระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ที่นี่ ได้รับความอนุเคราะห์จากหลายๆฝ่าย แล้วก็ทางฝ่ายสงฆ์ก็มีพระเดชพระคุณพระราชเขมากรเจ้าคณะจังหวัดแพร่ มาเป็นประธานสงฆ์นั่ง ปรกอธิษฐานจิตถวายเป็นพระราชกุศลด้วย มีพระเดชพระคุณพระโกศัยเจติยรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัด แพร่ มานั่งอธิษฐานจิตด้วย มีพระครูวรเวชสังฆกิจ มีพระเมธีวชิรธรรม ได้นั่งปรกอธิษฐานจิตถวายเป็นพระราชกุศล และก็มีท่านพระครูพิบูล พัฒนโกศลเจ้าคณะอำเภอเมืองแพร่ ได้มาเป็นประธาน เจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่าน ให้มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอสิ่งเหล่านั้น จงสำเร็จแก่ญาติโยมทั้งหลาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก็ขอให้ เป็นปีกระต่ายเป็นปี มงคล ให้กับญาติโยมทั้งหลาย ให้มี ความสุขความเจริญ นะให้ มีโภคสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ มีโชคมีชัย และ มีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ขออ้างเอาบารมีพระธาตุเจ้าดอยเล็ง พระธาตุหนึ่งพันปี หลวงพ่อดอยเล็งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อตั้งใจชัยมงคล หลวงพ่อพระนักปรก ก็ขอให้มาปกปักรักษา ให้ ประชาชนคนไทย ทุกท่านหรือประชาชนที่อยู่ในต่างแดนด้วย นะให้ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เทอญ ขอเจริญพร